สวัสดีครับผมพบกับเราช่อง Elephant พังสมหญิงส้มโอครับ วันนี้พาส้มโอพาสมหญิงมา <coughs> เล่น น้ำมูลครับ มาผูกไว้ที่นี่ครับ กินน้ำครับ บรรยากาศยามเย็นครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ มาพามากินน้ำครับ สมหญิงมากินน้ำมาอาบน้ำครับ วันนี้มาผูกน้ำมูลครับ ผูกน้ำมูลเรา ส้มโอผูกที่บ้านครับ ส้มโออาบน้ำกิน หญ้าแล้ว ไปบิ๊กเลเบอร์ สมหญิงเราอาบน้ำครับ วันนี้พามาเล่นน้ำมูลครับ ขอบคุณ FC มากครับผมที่มีค่าอาหารช้างให้กับพังสมหญิงส้มโอครับผม แล้วก็ขอบคุณ ฟานเทนกับฟานเต้ยครับที่มี เวลามา เอาช้างมาลงน้ำให้กับผมที่ผมเข้าโรงพยาบาล 3-4 วันนั้น ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณทั้งสองคนเลยครับ ขอบคุณ FC มากครับที่มีค่าอาหารช้าง ขอให้ท่านอายุมั่นขวัญยืน ขอให้ท่าน คิดสิ่งใดขอให้สม มุ่งมั่นปรารถนาครับ ขอให้ท่านร่ำรวย สมหญิงเราจะนอนอาบน้ำแล้วครับ โอ้ไม่มีครับช็อตนี้ครับ ช็อตนี้ยังไม่มีครับ คลิปนี้ยังไม่มีใครเป็นมีแบบนี้ครับผม สมหญิงมีคลิปแรกเลย สุดยอดเลยสมหญิงเรา โอ้สุดยอดเลยครับ สมหญิงเรา อ๋อ สุดยอดเลยครับ อ๋อสมหญิงเรา อาบน้ำให้ FC ดูครับ FC ท่านใดจะมาอาบน้ำกับสมหญิงก็มาได้นะครับ ที่บ้านศาลาครับ หมู่ 11ครับ มาได้ครับ มีช่องของเขาอยู่ครับผม นี่ครับบรรยากาศรอบๆครับ เป็นน้ำมูลของบ้านศาลาเราครับผม นี่ครับ จุดมัดถึงบ้านเลยเบอร์ นี่ครับ สมหญิงเราจะมาเล่นที่นี่ครับ ก็หายไปเป็นอาทิตย์แล้วครับ ที่ไม่ได้มาอาบน้ำแบบนี้ครับ สมหญิงเรา อันนี้ก็มาแล้วครับ อาบน้ำให้ FC ดูครับ อาบเสร็จก็จะได้กลับบ้านครับ กลับบ้านไปกินหญ้ากินต้นสับปะรด FC ที่ส่งค่าอาหารมา ผมก็ได้ซื้อสับปะรดแล้วก็หญ้าเนเปียแล้วครับผม ขอบคุณมากครับที่มีน้ำใจให้กับน้องสองเชือกนี้ครับ ขอบคุณมากครับผม กินน้ำนะครับ สมหญิงเรากินน้ำนะครับ อย่าทันซะจูเด้อเบอร์ สมหญิงเรากินน้ำครับ หิวน้ำครับ เดี๋ยวอาบเสร็จก็จะเดินกลับบ้านครับ ประมาณ 20 นาทีก็จะถึงบ้าน ตักเป่าไหมเบอร์ อีก เป่า อ้าว เป่าน้ำให้ FC ดูหน่อย เอาไหม สวยๆ อ้าว ขอบคุณ FC หน่อยเร็ว ขอบคุณ FC
เร็ว สวย เสียง สวย สวย เสียง
อุ้ย ซอยจุย ก้อย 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 ก็ไงได้โยม อ้าว สมหญิงเราจะกินน้ำครับ กินน้ำเยอะครับวันนี้ โอ้ สุดยอดเลยครับ สมหญิงเรา ขอบคุณ FC มากครับผมที่ช่วยค่าอาหารช้างให้กับหนูสองคนนี้ ทางสมหญิงกับส้มโอครับ ขอบคุณมากครับผม
ตักบนสูงบน สวย
จูจากัวป้องนี่กระบื้น ค่อยๆ ชุยจ้าจู ขึ้นแล้วครับ อาบน้ำเสร็จ กินน้ำเสร็จก็จะเดินขึ้นมา เดินขึ้นมาเลยครับ ยอดจะต่อยในเลยเบอร์ ขึ้นมาแล้วครับ อ้าว สมหญิงขึ้นมาแล้ว เราจะทำอะไรต่อไปครับ โอ้ เราจะเก็บ
เก็บแล้ว เก็บบนสูง วางเลย เก็บ เก็บแล้ว
อ้าว เขาจะเก็บรองเท้าให้เจ้าของเขาครับ อ้าว นึกว่าเก็บตังค์ อ้าว ทำได้ครับ สมหญิงเรา
ดูเลย
อ้าว ให้สมหญิง action หน่อยแล้ว
สูงก่อนสูง action สูง
action FC หน่อย
สูง
ขาด้วย ขาด้วยทำยังไงสมหญิง ไม่ใช่
สูงก่อน
ขาด้วย action หน่อย
สูงก่อนสูง
เออ นั่นแหละ เอาไหม
สูง action สูงดิ
เออ สุดยอด ขอบคุณ FC หน่อยเร็ว
ขาเสียงด้วย
เสียง
เสียง
เอา ครับผม
สูง bye bye bye
บ๊ายบายเร็ว action หน่อย
สูง bye bye
คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ขอบคุณมากครับพาน พี่พาน คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับผม ฝากติดตามด้วยครับผม พังสมหญิงส้มโอครับผม ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณ FC ด้วยครับ ขอบคุณมากครับผม